Ready in three, two, one.
เปิดตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับ Tesla จากบริษัทแม่เลยนะครับ เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะ ประเดิม สอง รุ่นเลยครับ Tesla Model สาม กับ Tesla Model Y นะครับ โดยทั้ง สอง รุ่นเนี่ย ก็เปิดด้วยกัน สาม รุ่นย่อยก็คือรุ่น Performance นะครับ แล้วก็รุ่น Long Range ซึ่ง สอง รุ่นนี้จะใช้เป็นมอเตอร์คู่นะครับ ในขณะที่ตัวต่ำสุดจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับสำหรับ Tesla Model สาม ที่เป็นตัว Performance ราคาเนี่ย สองล้านสามแสนเก้าพัน บาท ถ้าเป็นตัว Long Range จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขับหลังมอเตอร์เดี่ยวก็จะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูที่ Tesla Model Y บ้างครับ อ่า ถ้าเป็นในเวอร์ชัน Performance จะอยู่ที่ราคา สองล้านห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Long Range จะอยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นขับหลังมอเตอร์เดี่ยวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับราคา ถือว่า กำลังดีนะ อาจจะสูงกว่าที่เขาคาดการทำนายกันเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่น่าสนใจ โดยทั้งสองรุ่นเป็นรุ่นที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งล็อตแรกเนี่ยจะมีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คันด้วยกันนะครับ ซึ่งหลังจากเปิดจองไม่นานเนี่ย ว่ากันว่ายอดจองทะลุไปถึง สี่พัน คันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหร้อนแรงมากๆ สำหรับสถานี Supercharger แห่งแรกของ Tesla นะครับ จะเปิดให้บริการก็คือไตรมาสหนึ่งของปีหน้าเหมือนกันนะครับ ในขณะที่เป้าหมายของเขาคือเขาจะตั้งให้ครบ สิบ แห่งนะครับภายในปีหน้า โดยที่สถานี Supercharger เนี่ย คือถ้ารถ Tesla เข้าไปชาร์จเนี่ยจะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีครับ จะทำให้ได้ระยะทางในการวิ่งถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะ ต้องบอกว่าชาร์จเร็วทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่อยากสัมผัสตัวจริงของ Tesla Model สาม แล้วก็ Tesla Model Y นะครับ ตอนนี้เขาก็ถูกจัดแสดงที่สยามพารากอนนะครับ ชั้นหนึ่งนะ พื้นที่คือ Fashion Hall Event Space นะครับ ก็จัดแสดงตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจัดแสดงถึงเมื่อไหร่นะ ใครอยากจะสัมผัสก็เชิญไปสัมผัสได้ตัวตัวเป็นๆจอดอยู่ที่นั่นเลยครับผม